โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาแจกตัวเกม Morgan นะครับ สายสตอรี่ RG No Cleo นะครับ ไม่มีแซมฟัน ไม่มีมูโรเดอร์ ไม่มีเงานะครับ คลิปอาจจะแหลกหน่อยนะผม แต่ไม่เป็นไร โอเค ก็ มีประมาณนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคำสั่งไว้ให้นะ พวกปรับสีฟอนต์ปรับอะไรสีอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการปรับหมอกนะสำหรับใครที่แบบคอมไม่แรงสเปคต่ำแบบผมนะครับ ก็คือหมอกเห็นหมอกสีฟ้าไหมครับนู่น อันนี้คือผมเซตไว้ที่ 200 นะครับ มันจะอยู่หน้าตัวเกมนะครับ หาแป๊บตัวนี้นะครับ ผมเซตไว้ที่ 200 นะครับ คอมใครไม่แรงนะครับ หรือว่าอยากเล่นลื่นนะครับ ปรับน้อยๆนะครับ 150 หรือว่าประมาณผมว่า 150 หรือ 200 นี่กำลังดีเลยนะครับ โอเค เราเสร็จแล้วเราก็ กดตรงนี้นะครับ กดเซฟนะครับ แค่นี้ครับ เล่นลื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้ คือครบจบพร้อมเล่นเลยครับ ตัวนี้มีboostfps ให้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ขอฝากร้าน Jonh BuySamp ด้วยนะครับผม มีกิจกรรมแจกยศฟรีนะครับผม อันนี้ก็คือของฟรีนะครับ ประมาณนี้นะครับ โปรแกรมมีโปรแกรมแจกด้วยนะครับ ReShade มี ReShade FiveM แล้วก็ ยศ VPS 10 บาทจะมีตัวเกมนะครับ มากกว่า 30 ตัวเกมนะครับผม อันนี้ก็คือโซนของ VIP นะครับ ฝากด้วยนะครับผม